Thing about Roman has been his ability to mold himself into the dominant man we see here today.
มาครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป พิเศษนะครับ สำหรับ WWE ทู เค ยี่ สิบห้า
Corey, I don't think anyone's trying to take away from what Roman has accomplished in his own right.
นะก็คือ เราจะมาพูดถึงวิธี การใช้ Chain Wrestling และก็มินิเกมต่างๆ
And love C M Punk be the match right there.
ที่ ถูกปรับ เปลี่ยน
This might be the final pull.
รูปแบบการเล่นใหม่ สำหรับภาคนี้นะครับ
It's almost there. He's trying to reach it.
ผมก็ จะมาอธิบายเท่าที่ผมรู้แล้วก็ศึกษา มานะครับ
C M Punk in big. The thing about Roman has been his ability to mold himself into the dominant man we see here today.
เรามาเริ่ม กันที่ Chain Wrestling ครับ โดยวิธีการทำก็จะ เป็นการ กด O ค้างไว้ ครับเพื่อเข้า
Look at Corey, I don't think anyone is trying to take away from what Roman has accomplished.
สู่มินิเกม Chain Wrestling ครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นตัวเลือกขึ้นมาสองฝั่งนะฮะ ก็คือฝั่งคนเริ่มกับฝั่งคนที่โดนนะฮะ โดยจะมีสามตัวเลือกขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ Switch ครับ การเปลี่ยนกลับนะครับ Attack ครับ ก็คือการโจมตี แล้วก็ Drive นะครับ ก็คือการดันคู่ต่อสู้ออกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเวทีนะฮะ วิธีการใช้ก็คือ เลื่อนอนาล็อกนะ
Yeah, Corey, Punk always finds a way, and tonight should be no different.
ครับไปในทิศทางของ ตัวเลือกที่เราต้องการใช้นะฮะ โดยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าแต่ละตัวเลือกเนี่ยจะมีคนละสามนะครับ แต่ว่าฝั่งของผู้เริ่มเนี่ย ตัวสวิตช์จะหายไปหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถใช้ตัวสวิตช์เนี่ยได้อีกสองครั้งนะครับสำหรับผู้เริ่มนะ
What Roman has accomplished in his own
เมื่อเข้ามา แล้วนะครับ ก็จะเป็น
And love C M Punk or hate him, you can't deny that you're all still talking about him.
การ ทำตัวเลือกนั้นให้ สำเร็จนะฮะ วิธี การก็คือเลื่อนอนาล็อก ครับเพื่อค้นหา
Punk knows it's his name on everybody's opponent's skin and
เกจสีแดงนะ ครับ เมื่อเราเจอแล้วให้เราค้าง จุดนั้นเอาไว้
into their all still talking about him.
ครับ จนกว่ามันจะเต็ม นะ
Punk knows it.
มาเรามาเริ่มกันที่การเลือกสวิตช์ครับ
Locking up and loaded up.
ก็คือการเลือกตัวเลือกเปลี่ยนกับคู่ต่อสู้นะ
Into a rear waist lock. Chaining it into the top wrist lock.
โดยในการเลือกสวิตช์ในบางจังหวะเราสามารถที่จะเล่นงานศัตรูโดยการโจมตีเบาได้หนึ่งครั้งครับ
Bash with a punch to the gut.
รอบนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าคนที่ได้เปรียบจะมีตัวเลือกทำให้แน่นขึ้นครับ
Ooh. Oh.
ต่อมาจะเป็น drive นะ ครับ
Yeah, Corey, Punk always finds a way to get under his opponent's skin and
ก็คือการดัน ศัตรูไปยังมุมใด มุมหนึ่งของเวทีนะฮะ
into their head.
แล้วก็คนที่เสีย
Carrying them toward the ropes, looking to keep some control.
เปรียบใน การเล่น drive นะครับ ระหว่างที่กรรมการมาแยกออกเราสามารถฉวยโอกาสเล่นงานศัตรูได้โดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้งนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ ต่อมาเป็นการ เลือก Attack ครับ
And into the collar and elbow.
เพื่อเลือก Attack นะครับ จะเป็นการเล่นงานศัตรูเพื่อปิดจบ Chain Wrestling นะครับ
Disrespectful shot. Oh my goodness, what a... Talk about rocking the jaw.
เหมือนเดิมครับตัวเลือก Attack ในบางจังหวะเราสามารถที่จะเล่นงานศัตรูโดยการโจมตีเบาได้หนึ่งครั้งครับ ต่อมาเป็นการทำ Submission นะฮะ การทำ Submission ก็ มีตัวเลือกวงล้อ
Chief has it cinched in.
เพิ่มเข้ามานะครับ
Uh, Roman
นั่นก็คือผู้กระทำนะครับจะเป็นฝั่งสีแดงครับส่วนผู้ที่ต้องดิ้นหลุดเนี่ยก็จะเป็นฝั่งสีฟ้านะครับ
executed. And a
โดยวิธีการก็คือผู้กระทำครับจะต้อง
time on the island of relevancy.
เลื่อนแถบสีแดงให้วิ่งเพื่อไปทับกินพื้นที่ของฝั่งสีฟ้านะครับ
In big
ส่วนฝั่งสีฟ้าก็มีหน้าที่ที่จะหลบหนี การกินพื้นที่ของฝั่งสีแดงนะฮะ ในแถบวงกลมครับ สีไหนเต็มก่อนก็จะเป็นผลตัดสินครับ ถ้าสีแดงเต็มก่อน ผู้ที่ทำ Submission ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่ถ้าฝั่งสีฟ้าเต็มก่อน คนที่โดนนะครับก็จะสามารถดิ้นหลุดจากท่านั้นได้ครับ โดยวิธีการเลื่อนวงล้อก็จะเป็นตัว แอล สอง กับ อาร์ สอง นะครับ เพื่อวิ่งซ้ายวิ่งขวานะครับ ส่วนปุ่ม X ข้างล่างนะฮะ ก็จะเป็นการ boost เพื่อให้ตัวแถบสีของเราเนี่ย มันวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าสีแดงจะเป็นการวิ่งเข้าหาสีฟ้าเร็วขึ้นนะครับ หรือว่าสีฟ้าจะใช้ปุ่ม boost เพื่อวิ่งหนีจากการกินพื้นที่ของฝั่งสีแดงนะครับ ถ้าแถบสีฟ้าหนีจากสีแดงได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวระดับสีฟ้าในวงกลมก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ ส่วนฝั่งสีแดงก็เช่นกันนะครับ ถ้าวิ่งทับสีฟ้าได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ฝั่งสีแดงก็จะมีมากขึ้นนะครับ
It's over. Roman Reigns gets the, the best in the world.
มาต่อไปขอ เสริมเรื่องการถูก
C M Punk looking to get things going in
จับกดหน่อยนะฮะ ผมเห็นหลายๆคอม
singles action.
เมนต์นะครับ
We all know that Punk has a habit of rubbing people the wrong way with the things he says, but
ที่เคยมาคอมเมนต์ บอกผม ว่าวิธีการดิ้นหลุดจากการ จับกดเนี่ยทำยังไงนะครับ
to use his own words, tell me when he's telling lies,
มันจะมี สองวิธีนะวิธีแรก ก็คือการ
because Punk's proven time and time.
กดปุ่มรัวนะฮะ
He
ซึ่งผมไม่ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ผมจะใช้วิธีการเลื่อนอนาล็อกเพื่อดิ้นหลุดนะครับ
It kicks out.
โดยวิธีการก็คือ
Almost could have
รอจังหวะแถบสีเขียวนะฮะ ให้วิ่งมาตรงกับเส้นสีขาวนะครับที่วิ่งสวนกันนะ แล้วก็จังหวะไหนที่วิ่งตรงกันนะครับ ให้เลื่อนอนาล็อกขวาขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นการดิ้นหลุดยกไหล่ขึ้นมานะ จังหวะนี้ก็ต้องรอฟังการนับของกรรมการด้วยนะ ครับ
And a quick pin attempt.
ในส่วนนี้ก็จะมีผลของคะแนนนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถยกไหล่ได้ตอนที่เกือบที่จะ
A strong kick out to stay in the fight.
ถูกนับสาม แล้วเนี่ยเราจะได้คะแนน point จากแมตช์มากขึ้นนะฮะ มาต่อมาเป็นวิธีการ
And here he goes, gonna try to grab victory.
หยิบกระเป๋า หรือว่าหยิบเข็มขัดจาก
Heart has to be pumping right now.
แมตช์การปล้ำ ไต่บันไดนะครับ ตัวนี้ก็ถูกปรับ
Needs to focus and pull it together.
เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะฮะจะเรียกได้ว่าเป็นวิธี
Trying to reach it, trying to win.
การง่ายขึ้นนะครับ
Is this the right time?
แต่ ว่ายากกว่าเกมภาค
Is this the career-making moment?
ที่แล้วนะฮะ โดยวิธี การหยิบกระเป๋านะครับเมื่อเรากดหยิบ
Trying to reach it, trying to win.
กระเป๋าแล้วเนี่ย
Is this the right time?
มันจะมีแถบสี
Is this the career-making moment?
ฟ้าวิ่งตามเข็ม นาฬิกาครับ แล้วตรงกลางก็จะขึ้นปุ่มสัญลักษณ์ให้เรา กดตามช่องนะฮะ
This could be it.
โดยเราจะต้องกดปุ่มตรงกลาง
Looking to unhook it here.
ในจังหวะที่สีฟ้าอยู่ในช่องแต่ละช่องนะครับ
Come on, now's the time. Seize the moment.
เมื่อกดได้หนึ่งช่องแล้วปุ่มตรงกลางก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
He's gonna do it.
โดยการหยิบ กระเป๋าหรือ
He's gonna do it.
เข็มขัดเนี่ยจะประกอบไปด้วยสาม step นะครับ
This is it. It's the career-making moment.
step แรกช่อง แต่ละช่องจะมีระยะห่างกันพอสมควรนะฮะ และยิ่งมาก step ขึ้นไปเท่าไหร่จำนวนช่องก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ของช่องก็จะเล็กลง
Yeah, this is
ทำให้ เราต้องกดปุ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เมื่อเราผ่าน step แรกก็จะเข้าสู่ step ที่สองครับ และถ้าเราผ่าน step ที่สามนะครับ เราก็จะสามารถหยิบเข็มขัดหรือว่ากระเป๋าที่ห้อยอยู่ได้เลยนะฮะ และเมื่อเกิดเหตุที่เรากดปุ่มผิดนะครับ ถ้าเรากดปุ่มผิดใน step แรกก็ต้องเริ่มใหม่นะฮะ แต่ว่า step ที่สองกับที่สามในบางจังหวะเท่านั้นนะครับ ที่จะมีโอกาสกลับมาสู่ step แรกโดยที่ไม่ต้องเริ่มหยิบกระเป๋านะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Oh, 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 oh.